ในแวดวงของการแข่งขันวอลเลย์บอลสำหรับนักกีฬาของสาวไทยนั้น ในตอนนี้ก็กำลังโลดแล่นกับลีกต่างแดนกันอยู่ครับ และสำหรับในลีกบ้านเราก็กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และล่าสุดสำหรับการแข่งขันเตอร์กิสวอลเลย์บอลลีกตุรกีนัดล่าสุด เจ้าบ้าน AYDIN เปิดบ้านพบกับซาริเย่ทีมของชัชชุอรและอัจฉราพร บุกไปเฉือนชนะ AYDIN สามต่อสอง เซตพร้อมกับเก็บชัยเป็นนัดที่สามในลีกตุรกี ในส่วนของ AYDIN เจ้าบ้าน ผลงานในการลงสนาม เก้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาชนะ สาม แพ้ หก มี สิบ คะแนน รั้งอันดับที่ เก้า ส่วนของซาริเย่ทีมของเพียวบิม มีผลงานชนะ สอง แพ้ เจ็ด เก็บได้ หก คะแนน ก่อนเกมพวกเขาอยู่อันดับที่ สิบสาม โดยเกมนี้ชัชชุอร โมกศรีดาวตบสาวไทย และคิมรี่ เรบนิออก บีหลังทีมชาติเยอรมัน ลงสนามเป็นตัวจริง สำหรับทีมซาริเย่เป็นการชนะเป็นเกมที่สาม รวมผลงานแข่ง สิบ นัด ชนะ สาม แพ้ เจ็ด มี แปด คะแนน ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด และนัดต่อไปจะกลับไปเล่นในบ้านพบกับกูเซบรู ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เวลาเที่ยงคืนครับ โดยในส่วนของสื่อข่าวกีฬาของวอลเลย์บอลลีกตุรกี ก็จะมีภาพข่าวที่มีสาวไทยลงสนามกับทีมซาริเย่อยู่เสมอ และรายงานผลคะแนนการแข่งขัน โดยที่จะมีรายชื่อบุ๋มบิ๋มกับเพียว ติดอันดับท็อปของทีมอยู่ทุกนัดครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่ายังต้องช่วยทีมทำผลงานไต่อันดับขึ้นไป แต่ว่าแฟนๆชาวไทยก็ต้องทำใจกันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าในลีกนี้แต่ละทีมถือว่ามีผู้เล่นระดับท็อปๆของโลกกันเลยทีเดียว อย่างเช่นบอสโควิดที่ตอนนี้ก็พาทีมขึ้นไปอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางอีกด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามแฟนคลับชาวไทยก็ยังรักและติดตามเชียร์ให้กำลังใจสาวไทยกันอยู่ ไม่ได้ขาดหายไปไหนเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก ที่สาวๆของเราได้ไปเล่นในลีกต่างแดน ก็จะได้ประสบการณ์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยครับ